สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องศักดิ์ นรินทร์จะพาทุกคนมา ทำการคัดแยกเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อจะทำการไปหว่าน หรือว่าจะทำไป คัดแยกเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อ จะทำการไปเพาะปลูกนะครับ หรือ คือตัวนี้ผมจะคัดเมล็ดพันธุ์ออกไป จำหน่ายนะครับ ผมก็ใช้เป็น โรงสีขนาดกลางนะครับ ใช้คัดแยกเมล็ดพันธุ์นะครับ เพราะว่า พอดีลูกค้าสั่งมานะครับ ผมก็เลยจะ คัดแยกแล้วก็ทำการส่งไปให้ลูกค้านะครับ ผมก็ยังไม่มีเครื่องคัดแยกนะครับ ผม ว่าจะทำก็ไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องใช้เป็นโรงสีขนาดกลางนะครับ ทำการคัดแยกเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ ทำเหมือนทั่วไปนะครับ เหมือนไปสีข้าวทั่วไปนะครับ แล้วก็ แต่เราไม่ต้องเทขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผม ขออนุญาตเท เพราะว่าผม ถ่ายทำคนเดียวนะครับ มันก็จะ ภาพมันจะสั่นไปสั่นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครถ่ายคลิปให้นะครับ ก็ทำการถ่ายเองนะครับ เราสังเกตว่าเราจะไม่ได้เทขึ้นด้านบนนะครับ พอรอบสองเราคัดกรองด้านล่างแล้วก็เราก็ไม่เทตรงนี้ แล้วก็ทำการใช้ลมเป่า พวกเศษ เม็ดลีบนะครับ ให้มันออกไปนะครับ แล้วก็ เมล็ดหญ้านะครับ ที่มากับตามที่ข้าวที่เรา เกี่ยวมานะครับ ก็ทำการคัดแยกออกไปนะครับ เพื่อจะ เราจะไปทำการ หว่านหรือจะไปทำการ ปลูก ไปทำเป็นต้นกล้าก็จะได้คัดแยกออกได้นะครับ พอดีมีลูกค้าสั่งมาผมก็จะทำการคัดแยกนี่นะครับ เราไม่ต้องไปเทข้างบนนะครับ ข้างบนเราไม่ต้องไปเทข้างบนนะครับ ถ้าไปเทข้างบนนี้ข้าวมันจะออกมาเป็นเม็ดขาวนะครับ มันจะไม่ใช่เม็ด เหลืองๆเม็ด เป็นข้าวเปลือกนะครับ เพราะผมก็จะทำการคัดแยกเมล็ดพันธุ์อย่างนี้ ทุกรอบนะครับ เวลาลูกค้าสั่งมาผมก็จะ คัดแยก เพราะว่าผมใช้รถเกี่ยวนะครับ ใช้รถเกี่ยวมาแล้วก็มันก็ต้องมีแยกเมล็ดพันธุ์เกี่ยวกับพวกหญ้าพวกเศษ ฟางนะครับ ที่ติดมากับข้าวนะครับ ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะไม่ 100% แต่ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ คัดแยกได้ ดี ในส่วนหนึ่งนะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องศักดิ์ นรินทร์ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็จะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมที่มันเป็นประโยชน์ ลงคลิปลงในช่องเรื่อยๆนะครับถึงจะเวลาจะน้อยแต่ก็พยายามจะลงคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับ